เอา สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แกะกล่อง Server นะครับ Lenovo ตัว ThinkPad รุ่น 7Z73 CT01WW ตัวนี้ครับ Intel Inside CPU กล่อง แกะกล่องมันก็จะมีตัวขาแร็ก แบบนี้ เราไม่ต้องแกะครับเพราะว่า แร็กก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วครับ ตัวเครื่องกันเลย นี่ครับตัวเครื่อง หน้าตาแบบนี้ครับ
นักโทษชั้นดีหลบหนี
ตัวนี้นะครับใส่ฮาร์ดดิสก์ได้1 2 3 4 5 6 7 8 8 ลูกนะครับสามารถเพิ่มเติมได้อีกนะครับ
พูดอะไรยังสมรักนะ นกดูยังมันน่ารักนะ
ตัวนี้ตัวใส่ อาจจะไม่ทราบจริงครับตัวใส่อะไรรู้
น่าจะ สวยงามสมรักไม่รู้
ขนาดก็ซื้อมาจาก Optimize ครับขนาดมาตรฐานครับความยาวเซิร์ฟเวอร์
20หรือว่าเด็กสมัยนี้แต่งหน้าจัดพี่นก
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังครับ นี่การ์ดแลนถึง5ตัวนะครับ
แต่งหน้าจัด
Power Supply 2ตัว มาดูวิธีการประกอบนิดนึง โอเคผมยกจอออกนิดนึงนะ นี่ครับ ไม่รู้ทราบจะเห็นกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอัด
อ้วนเงี้ยไว้ผมยาวเนี่ย
ทำไมลูกเอานี่ตัวยังไม่มีอะไรไว้ปิดอ่ะ นมนะ
ประมาณนี้นะครับ โอเค หนักเข้าจอ โอเคประมาณนี้นะครับ